ขอให้ทุกบ้านนะครับหลังจากคู่สุดท้ายแข่งแล้วให้เข้าแถวด้านหน้าท่านประธานนะครับ ท่านประธานท่านผู้อำนวยการบัญชรจันดานะจะให้โอวาทกับพวกเรานะครับ ท่านเองประทับใจมากกับการเล่นของพวกเรานะครับ แล้วท่านก็บอกเลยว่ารักบี้ของเราเนี่ยต้องยิ่งใหญ่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วดูสัญญาณนาฬิกานะครับครึ่งละ7 นาที2 ครึ่งนะครับ7 นาที2 ครึ่งนะครับ เริ่มแล้วครับล็อกไปแล้วครับ ออกหลังไปออกหรือเปล่าครับ ออกหรือเปล่าครับ โอ้ยลูกอย่างนี้ น็อกออนหรือเปล่าลูกเสียดูแล้ว เอาแล้วออกแล้วมาสี่ได้ด้วยลูกอย่างนี้นักเรียนต้องรีบไปดูก่อนนะครับว่าออกไม่ออก เพราะว่าถ้าไม่ออกเนี่ยเสียเปรียบทันทีนะครับเขาวิ่งเข้าไปกดในทายเขาได้ทายเลยนะครับ พี่กองเชียร์อะไรอยู่ไกลออกบางทีมองไม่เห็นนะครับน้องก็แกว่งนะครับ ฉะนั้นยังไงต้อง น้องตัดสินใจนะครับ น้องออนด้วยนะครับเมื่อสักครู่บ้านสี่นะครับแล้วบ้านสามได้ใส่ลูกด้วย แต่ลูกนี้ก็เป็นลูกใหญ่เล่นนะโอ้โหทั้งสนามเลยนะครับ ออกมาแล้วครับเอาแล้วครับออกไปซ้ายด้านสุดครับไปเจอกับตัวเล็ก ไม่ได้นะครับผู้ตัดสินบอกไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับออกข้างแล้วก็เอาไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ เป็น knock on นะครับเป็น knock on ซะก่อนนะครับเป็น knock on ครับ ใส่ลูกกลับบ้านสี่จะได้ใส่นะครับลูกอย่างนี้เป็นลูกที่ ได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว วางแผนให้ดีหน่อยนะครับบ้านสี่จะเล่นอะไร นะเราถูกกดดัน ท่านผู้ปกครองลืมกระเป๋าเครื่องสำอางไว้บ้างหรือเปล่าครับ ของบ้านสองหรือเปล่าครับกระเป๋าลืมไว้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะไม่มียาทากันฝ้านะครับ ยังเล่นกันต่อนะครับเกมยังอยู่ในแดนของบ้านสี่ผู้เสียเปล่าแล้วนะครับโอ้เป็นน็อกออนอีกแล้วครับ ประจำนะครับ ประสานได้โอกาสบ้านสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสมันมีไม่บ่อยนะเวลาจะเล่นอะไรวัดใจอย่างนี้นะ ต้องชัดเจนนะครับจะเล่นอะไร เล่นเสียฝ่ายตรงข้ามผู้นั้นเอาไปได้ก็ไม่รู้มองอีกเอา หายแล้วครับหลุดแล้วครับเอา ตัวกับตัวตัวกับตัวหลุดหรือเปล่าตัดจ้าตัดไปแล้วตัดโอ้โห แท็กสุดยอดครับแท็กเต้นสมบูรณ์แบบมากลูกนี้โอ้โหต้องชมนะครับหมายเลข10ไม่ได้เบอร์3ไม่ทราบลูกเมื่อกี้นะครับโอ้โหแท็กเต้นยอดเยี่ยมครับ แหมต้องยอมรับอาจจะมีการเจ็บ อวัยวะบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ภาษามีเจ็บอวัยวะนิดหน่อยถ้ากระแทกกับพื้นแต่ก็ถือว่าตัดสินใจได้เยี่ยมยอด ยังยืนคุมอยู่นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับหายใจลึกๆนะยืนแอนไว้นะครับหายใจลึกๆกระโดดเบาๆนะครับ หายแล้วไม่เป็นไร โอ้โหภาษา แหม ตอนแรกเห็นรูปร่างจะเรียกรถถังนะแต่เห็นขยับตัวแล้วเปลี่ยนไปเรือเรียกจุนดีกว่า นะไปเนิบเนิบอย่างนี้ไม่ได้นักเรียนต้องหนักเลยครับ ถ้าจะลุยก็ไปให้หนักครับ เปลี่ยนตัวเปล่าครับเปลี่ยนตัวเปล่าครับ ลูกใจแล้วเปลี่ยนตัวครับขออภัยครับผู้ตัดสินครับ เอาแล้วครับบ้านสามเอาตัวจริงลงแล้วครับเมื่อกี้แกไปปัสสาวะนะครับลงไม่ทันนะครับตอนนี้เอาตัวจริงมาแล้วนะครับ นี่ตัวจริงมาแล้วครับ เล่นได้ครับเล่นได้ครับอันน่ะแก้ปัญหาเลยนะครับ ไอ้นั่นมันน้องบัวขาวหรือเปล่าหน้าคล้ายลีลาคล้าย อันแน่มาอีกแล้วโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้โหสุดยอดครับเบอร์10โอ้เบอร์10ที่แกใช้สเต็ป กองเชียร์บอกดูลูกอย่าไปดูขามันเวลาใช้สเต็ปให้ดูลูก ไปแล้วครับไปได้ไหมเอาแล้วครับสาวมาแล้วครับ มาแล้วครับ ช่วยไปช่วยครับ โอ้โห เอายังได้อยู่ครับลงแท็กไม่เสียครับเบอร์สี่เตะได้เด็ดขาดจริงๆเบอร์สี่ได้เด็ดขาดได้ครับ โอ้ เตะซ้าย โอ้โหเข้าในสนามด้วยลูกนี้เล่นต่อเลยนะครับเอาแล้วครับ20 20อ้าวมีหลอกครับ20ใช้เตะหลอก ไปทีนึงโอ้โหไม่หลุดนะครับ นักกีฬาเวลา tackle อย่ากระชากลูกเหวี่ยงนะจับได้ให้พุ่งเข้าไปรวบต่อเลยนะครับ อย่าเหวี่ยงนะครับ ผู้ตัดสินได้ถอยไปเพิ่มนะครับลูกนี้ถอยไป7 เมตร ดูจุดที่ผู้ตัดสินชี้ด้วยนะครับ ทำให้ลูกเคลื่อนนะครับทำให้ลูกเคลื่อน เคลียร์ไปหน่อยครับ นั่นแหละไปแล้วครับโอ้โห นี่แท็กแบบถูกวิธีเลยนะครับ เขาชนมาล้มแล้วก็จับเขาเลยนะครับ ผู้ตัดสินยังให้บัญชีได้เปรียบอยู่นะครับยังให้เล่นได้อยู่โอ้โหมันลากขึ้นมา โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่ากองหน้าที่เล่นดีทั้งคู่ผู้ตัดสินเป่าแล้วนะครับ บัญอาบัญชีได้ใส่ลูกเข้าสกรรมนะครับ มาแล้วครับตัวต่อตัว มาแล้วครับดูนะครับออกข้างแล้วครับไปสกัดทีโอสุดยอด วิ่งไปหาเขาอีกโอ้โห แม่ก็น่าเสียดายจริงๆครับลูกนี้ แม่เราเล็กกว่าเขาไม่พยายามออกปีกด้านเปิดนี่นะครับ และแม่น่าเสียดายมากครับแต่อาจจะเป็นวิธีการของพี่นะ ลูกนี้อาจจะหลอกฝ่ายตรงข้าม ยังได้อยู่ครับ ปาทีออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับอ้าวมีหลอกนั่นแหละ มีแฮนด์ออฟนิดหน่อยโอ้โหแค่หลอก เอาแล้วครับไปแล้วกองหน้าบ้านสี่ถึงไหมได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเอาได้แล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วโอ้โหสุดยอดหมายเลข20นะครับทัพเต้นอย่างนี้นะครับ จะได้สิทธิ์ทีมชาติแน่นอนครับ โอ้โหทัพเต้นนี่ถูกวิธีแล้วหยุดการเล่นได้ทันที โอ้โหนี่สุดยอด เอาละครับเอาละครับผู้ตัดสินให้บ้านสี่ได้เปรียบเล่นต่อนะครับหมายเลข59ดู59นะไปครับพยายามไปครับ เป่าโทษแล้วนะครับลูกนี้ คว้าคอนะครับไม่ได้นะครับคว้าคอ ไม่ได้นะครับ คุณหมอครับคุณหมอครับ ช่วยดูนิดนึงโค้ชครับโค้ชครับมาดูหน่อยนะครับ ถ้า20ยังอยู่ยังไว้ใจได้โอ้โห แบบแท็กเลยครับ เอวแทบขาดโอ้โห เอาออกไปแล้ว20ออกไปแล้วนะเห็นใจเลยครับ เอาโอ้โห ครับ โอ้โหลูกนี้แก แบบโมโหจากไหนก็ไม่รู้เลยนะครับ บ้านสี่อัดอั้นมานานนะครับ สังเกตแล้ววันนี้นะครับ ทุกบ้านนะโรงเรียนเลี้ยงอาหารตามปกตินะครับแพ้ชนะรับประทานได้ที่โรงอาหารของเรานะครับ อาหารดีคุณภาพ มาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับอ้าวแก้ปัญหาได้ดีครับ โอ้โหนี่68นี่แก รับได้นุ่มโอ้โห ตายแล้วโอ้โห โอ้โห แหมดู โอ้โห แหมกองเชียร์แบบมันจริงๆโอ้โหดูนะดูนะดูกันลากไปนะกองเชียร์นะโอ้บ้านสี่แกไม่รู้กินอะไรมานะครับ ไม่รู้หอครูเพนหรือเปล่านะ ถ้าหอครูเพนเนี่ยแกเล่นของแน่นอนครับชนอย่างนี้นี่ทนเหลือเกินนะอาจจะเล่นของมานะ วันนั้นวิ่งชนกระจกนี่ยังไม่เป็นไรเลยครับกระจกแตกระเนระนาดเลยนะไม่มีเย็บสักเข็มเลยนะ เพราะกระจกอยู่ในห้องพุทธธรรม คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะถือว่าโชคดีไป แต่ห้องตัดผมนะเย็บไป100 กว่าเข็มนะครับ เอาละครับเกมยังเล่นกันต่อนะในเส้น 22 เมตรของบ้าน3นะครับ ผู้ตัดสินให้บ้าน3น่าจะเป็นสกรรมนะครับใส่ลูกเข้าสกรรมนะครับ ปัญญานะครับปัญญานะครับสำคัญนะ โอ้ดินเลยครับสวยมากครับ แต่ขึ้นมาดีครับขอข้ามมาโอ้โห นี่ถือว่า เตะแบบวางแผนไม่ด้วยนะครับไม่ใช่เตะตรงเดชนะครับ เตะแล้วกินแดนแล้วบอกเลยนะครับใส่รัดไปเลยนะครับ ผู้เสียให้เล่นได้นะครับให้เล่นได้นะครับ ยังเป็นโมอยู่นะครับยังยื้อแย่งลูกอยู่เหนือพื้นดินลูกนี้ออกนะครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับก็บ้านสี่วางได้หนึ่งทายนะครับ โดยหมายเลข เอาละครับพี่ก็พยายามเจ็บตรงไหนยังไงหรือเปล่านะครับ ดูด้วยนะครับปูนขาวนะที่กัดอยู่แถว ขาเราจะเปื้อนเหงื่อนะอันนี้มันกัดผิวหนังได้นะ ต้องล้างต้องเช็ดออกให้เกลี้ยงนะครับ ต้องบอกนะเสียสละที่ลงมาดูแลน้องทั้งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าการเตรียมเอนทรานซ์ที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย นะไม่ว่ากิจกรรมโรงเรียนหลายเรื่องที่ท่านหนึ่งนะครับที่ นักเรียนเก่าจะยกย่องท่านมากนะอาจารย์เวชสิทธิ์สุขมากเลยนะครับท่านเป็นนักเรียนรุ่นพี่ที่น้องรักและเคารพมากนะครับ พูดอะไรจะเชื่อฟังนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนนะครับอันนี้ก็อยากให้ทีเฟกนะดูท่านเป็นตัวอย่างนะครับ ครับวันนี้มิสเตอร์จอห์นนะมานั่งดูอยู่ด้วยนะมิสเตอร์จอห์นนี่เป็นอดีตนักรักบี้ นะในระดับมหาลัยของนิวซีแลนด์นะครับ เป็นคนที่ชื่นชอบกีฬารักบี้มากนะครับ มิสเตอร์จอห์นมานั่งดูนะแล้วก็ชื่นชมการเล่นนะของนักเรียนนะครับชื่นชมการเล่น ดูบ้านสี่นะครับพี่ขนาดขาเป๋นะครับ ไม้เท้าค้ำนี่ยังโอ้โหดูแลน้องตลอดนะ คนนี้ก็เยาวชนทีมชาตินะครับเยาวชนทีมชาติ คุณพ่อก็เป็นอดีตทีมชาติหลายสมัยนะครับ ส่วนคุณแม่นั่นก็เป็นภรรยาอดีตทีมชาตินะครับไม่ได้เล่นทีมชาติด้วย มาดูทุกแมตช์ครับเอาอีกแล้วครับบ้านสี่โอ้โห แม่เสียดายบ้านสามที่เปลี่ยนออกไปนะ เอาละครับพยายามออกข้างครับออกข้าง โอ้โหสวยมากครับลูกนี้แท็ก โอ้ลูกนี้ถ้าแท็กไม่อยู่ท้ายแน่นอนครับ โอ้เกมแท็กไม่เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โอ้โหแท็กไม่ไหวแบกน้ำหนักไม่ไหวครับ ต้องยอมรับครับคนนี้ วางทายอีกแล้วครับวางทายอีกแล้ว วิ่งไม่เร็วครับ โอ้ ไม่รู้พ่อชื่อยิวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เบอร์74เนี่ยโอ้ยพ่อก็เป็นอดีตนักรักบี้ดุครับ แต่ยังไม่เคยวางทายเหมือนลูกเลยนะครับลูกวางไปสองทายแล้ว โอ้โห ป่าลูกนี้แท็กเกิล ธรรมชาติเลยนะ โอ้โหที่เยอะแยะไม่มีมันไม่วิ่งไปมันเป็นยังไงไม่ชอบเลยก็จับ ไปที่ว่างๆสิครับโอ้โหนักกีฬา ยังมีพื้นที่นะครับบ้านสามเล่นได้ทั้งสนามครับ เล่นได้ทั้งสนามครับ เอาละครับเอาละครับ เอาละครับแหม เอาละต่อเนื่องมาเลยไปแล้วทายหรือเปล่าทายแน่นอนทายแน่นอนโอ้ โห สุดยอด โอ้โห สุดยอดจริงๆ แหม ยอดสุดยอด ล็อกไปแล้วครับบ้านสามไปแล้วครับบ้านสี่จะแก้ปัญหาไงครับ ออกหลังสนามเลยครับลูกนี้ผู้ตัดสินเป่านะครับ ลูกนี้เป็นฟรีคิกนะครับ เป็นฟรีคิกนะครับ ไม่ ลูกนี้ก็แท็บเล่นนะแท็บเล่นได้นะครับ แท็บเป็นลูกเคลื่อนที่นะครับเบอร์74มาอีกแล้ว สามทายไม่พอ พ่อบอกสามทายไม่พอ ไปไหนเพื่อนไปไหน เจอของจริงเอ้าโอ้โหมีแผลด้วยว่ะ เราจะส่งให้เพื่อนเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห สุดยอด โอ้โห74นี่หลอกให้จับแล้วส่งให้คนอื่น โอ้โหนี่แผนสลับซับซ้อนมากเลยครับ แม่พ่อ แต่พ่อดูเวลาตลอดเลยนะครับว่ากี่โมงแล้วหลอกกันลูกมันตี 2นะถึงบ้านเลย เอาละครับบ้านสี่ก็ยัง ลุกต่อนะครับ เล่นได้ครับบ้านสามบ้านสามเอาละครับมาแล้วโอ้สวยครับโอ้โหหลุด กองหน้าบ้านสามไปไหนหมดครับโอ้โหไม่ ตายแล้วต้องช่วยหน่อยครับบ้านสามเราต้องลุยแล้วไปแล้ว เอากระชากหรือเปล่า เอาออฟไซด์ครับบ้านสี่ออฟไซด์นะครับออฟไซด์ บ้านสามได้โทษครับ ถอยไป7 เมตรครับ7 เมตร เสียอาร์ตแม่เสียไปหน้านิดหน่อยนะครับ หลอก ไปแล้วถ่ายหรือเปล่าครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าเอาช่วยกระดานเข้าไป มาสี่ช่วยกระดานเข้าไปถ่ายแล้วครับ ไม่ยอมนะภาษีไม่ยอม ลงไปแล้วผู้ตัดสิน ไม่ได้นะครับผู้ตัดสินบอกว่าเอารอครับแหม ลูกไม่ถึงพื้นนะครับ บ้านสี่เอามือรองซะก่อนบ้านสามมีหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับมีขว้างลูกลงพื้นนะครับ ระวังอย่าขว้างถูกเท้ากรรมการมันจะยุ่งนะครับ เอาลูกส่งเขาดีๆครับไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดแก้ไข แต่มารยาทที่มันพลาดไม่ได้นะครับ เอาเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ เปลี่ยนตัวแล้วนะครับปัญญานะครับใส่นะครับ ปัญญาไม่ใส่ปรับแพ้ทั้งทีมเลยนะครับ ถือว่ากติกาเล็กๆน้อยยังปฏิบัติไม่ได้ มาแล้วครับโอกาสบ้านสามอันนั้นแหละไปแต่เขาวิ่งแดงก็จับอีกแล้วเอาไม่ถึงไม่ถึงโอ้โห แม่น่าเสียดายโอ้ยเป็นล้มเล่นลูกอีก โอ้โหเป็นโทษนะครับลูกนี้ภาษาต่อ7 เมตรนะครับ นักเรียนเล่นได้ทั้งสนามเลยนะครับนักเรียนครับมีพื้นที่ว่างนะเล่นได้ทั้งสนามวางทายได้ทั้งสนามเลยเหมือนกันนะในเส้นประตูนะครับ ถามกรรมการนะครับเล่นอะไรนะครับ นี่เตะออกข้างนะครับ ไม่ออกนะครับไม่ออก เบอร์20ได้นะครับ ไปแล้วครับเบอร์20ดึงไว้หลอกอ้วนเข้ามาแล้วก็ชากหนีครับไปแล้วไม่พ้นครับยังจ่ายเพื่อนได้ครับยังได้อยู่โอ้โห ยังได้อยู่ครับภาษาโอ้โหนึกว่าสี่เข้าชาร์จ โอ้โหลูกนี้ โอ้แต่ยังประคองลูกให้เพื่อนได้ครับบ้านสามต้องชมนะลูกนี้สติดีมากครับ บ้านสามกองหน้าไปไหนหมดครับ บ้านสามกองหน้าไปไหนหมดแล้วครับ ช่วยกันมาเอา โอ้โหบ้านสี่นี่เตะทั้งซ้ายทั้งขวา เสียดายโอกาสบ้านสามหลายครั้งนะครับ วันนี้ เอาละครับ ลูกนี้ประสานได้นะครับ ผู้สินเห็นว่ามันขว้างหน้าเกลียดเกินไปนะครับมันต้องขว้างผ่าน แนวตรงกลางนะครับ คือถ้าเอียงนิดหน่อยก็พออภัยนะนี่เลยขว้างไว้ พวกไปข้างหลังเลยนะผู้สินบอกไม่ได้ครับทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวนักเรียนจะจำกติกาผิดๆไปใช้นะครับ
โกเล่เสร็จแล้วหยิบกระเป๋าพี่
วันนี้บ้านสี่จะได้เปรียบหน่อยนะมีอดีตทีมชาตินะ หลายสมัยนะ มาเชียร์อยู่นะครับแต่ว่าเอาแล้วครับกระชากใจสเต็ปอีกแล้วครับ ไปได้แล้วครับโอ้ไม่ได้บ้านสามไม่ยอมครับ โอ้ยังต่อนะครับยังต่อนะครับ ผู้สินให้เล่นต่อครับโอ้โหรับได้ด้วยครับโอ้บ้านสี่แกที่ยอดจริงๆรอให้จับแต่จับไม่อยู่แล้วใช้เต็บหลบเข้าไปในกลุ่ม3-4 คนนะครับ เอาหมายเลข47ไม่วิ่งซะแล้วเว้ยอ้วนเรา เอาแล้วครับ47มาเคลียร์เองแล้วครับโอ้โห20แหมแท็กดีครับ แต่ว่ามาถึง เส้นทางซะก่อนนะครับ อ๋อไม่ได้ลืมนะครับ อ๋อไม่ได้ลืมนะครับไม่ได้ลืมนะครับอ๋อนี่ มาทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับมาเลยครับ มาแล้วครับเข้าแถวเลยนะครับ เล่นดีด้วยกันทั้งคู่นะครับบ้านสามเสียดายโอกาสนะครับหลายลูกผิดพลาดนิดหน่อยครับ แต่ต้องชมเลยครับดาวรุ่งหลายคนมากนะ หลายคนมากอาจารย์ได้สิทธิ์จองตัวไว้หลายคนเลยนะครับ ทีมชาติแน่นอนนะครับ ครับสำหรับทีมที่ชนะเลิศนะในระดับชั้นป.เอาละครับนี่ครับ
เยี่ยมเลย หน้าตาข้างใน
มาแล้วครับนี่ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับปันสีนะครับ ชูถ้วยหน่อยนะครับชูถ้วยหน่อยนะครับ ชูถ้วยหน่อยนะครับสุดยอดครับผู้เล่นยอดเยี่ยมคนละชิ้นเลยนะครับเสร็จแล้วจะไปแบ่งกับเพื่อนหรืออะไรก็ตามใจนะครับ อันนี้ของที่ระลึกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ